ประเด็นว่าด้วยเรื่องการถอนตัวจากการปรับครม.ของพรรคภูมิใจไทยจะผลสรุปยังไงตอนนี้สดๆร้อนๆข้อมูลบอกว่าการหารือร่วมกันระหว่างหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกับนายกรัฐมนตรีผลปรากฏว่าเป็นยังไงนะพี่วี
ภูมิใจไทยไม่ยอม
ไม่ยอมครับ
โอ้แต่ไม่ไปคำถามคือเออมันภูมิใจไทยคือไม่ยอมอยู่แล้ว
พี่วีเอางี้แล้วกันนะ
ยังไง คือคือภูมิใจไทยยังไงก็ไม่ยอมมันอยู่ที่นายกจะตัดสินใจยังไง
เขาไม่ได้ไปหารือเพื่อยอมไม่ยอมเขาไปหารือเพื่อแจ้งให้ทราบครับ
แต่ปัญหาคือโอเคอันนี้เข้าใจได้คนทำงานด้วยกันนะ
อ่า
อาหนูอาหนูหรือว่าหลานอิงยังไงก็มีความผูกพัน
อัน คืออนูจะว่ายังไงก็แล้วแต่แต่ตอนนี้แจ้งอนูไปว่าเป็นแบบนี้ครับ
เอาเป็นว่าเมื่อตอนบ่ายสามคุยกันเรื่องปรับครม.นะฮะที่คุณอนุทินบอกว่าไม่ได้คุยคุยครับแต่ว่าผลจบผลสรุปมันยังไม่สรุปเพราะท่าทีของภูมิใจไทยชัดเจนว่าไม่อยากถอนตัวไม่อยากที่จะคืนกระทรวงมหาดไทยกับเพื่อไทยแต่การปรับครม.กับเรื่องของคดีฮั้วสวดูเหมือนคนละเรื่องกันแต่จริงแล้วเนี่ยสองเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวกันและเกิดในช่วงเดียวกันด้วยครับ
เอางี้ปรับครม.และถอนไม่ถอนกับเรื่องฮั้วสว
เรื่องเดียวกัน
มันจะเป็นเขาเรียกเบี้ยแก้เบี้ยหายด้วยกันครับ <laughs> ทำไมเป็นเช่นนั้น
ครับ
กรณีของการเลือกสวและมีการแจกโพยในการเลือกจนนำมาสู่สิ่งที่ประชาชนรับกันเป็นการทั่วไปว่าฮั้วนั้น
ครับ
มีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ที่เกี่ยวพันทั้งหมดเจ็ดล็อตครับ
เออรถหนึ่งรถสองรถสามรถสี่รถห้ารถหกรถเจ็ดรถเจ็ดล่าสุดมายี่สิบคนตอนนี้คนที่เกี่ยวข้องถูกหมายเรียกแล้วนะหนึ่งร้อยหกสิบสองคนและที่น่าสนใจในยี่สิบคนหลังสุดนี่แหละ
นี่ ในยี่สิบหลังคนปรากฏว่าแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ใหญ่ในพรรคภูมิใจไทยแทบทั้งสิ้นครับ
นี่คนหลังสุดนี่แหละ โอ้โหนี่นะ
เราบอกตั้งแต่ต้น
ล็อตนี้น่าสนใจมากนะ
จำได้ไหมผมบอกเองว่านายนอนายนอหนูนายลูกแบกนายลูกเทพ
ออ่าง นายลูกเทพ
ตอนนี้ออกมาเป็นตัวตนเลยครับ
โอ้โหนี่
หนึ่งคือนายนอเนวินสองนายนอหนูอนุทินชาญวีรกูล
โอ้โห
สามพลาดอนปริศนานันทกุล
เออ
สี่ชัยชนกชิดชอบ
อืม
ห้ากรวีปริศนานันทกุล
นี่สองคนเลยลูกคุณสมศักดิ์เนี่ย
ใช่หกสิริพงษ์
อืม
อังคสกุลเกียรติเจ็ดธนายศทิมกระจ่าง
ทิพย์สุวรรณ เออ
แปดเจเศษไทยเศษ
หลานกุญชาดา
แนนบุญยธิดาสมชัยและวรสิทธิ์เลียงประสิทธิ์โกแพ
โกแพรเหรอพี่
ลูกโกเกียรติ
อ๋อนี่ลูกเกียรติสตูลเหรอ
อ่าลูกโกเกียรติสตูล
โอ้โห
ถามว่าตอนนี้ในแง่ของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นยังไง
และคุณอนุทินซึ่งเป็นติดอยู่ในหนึ่งยี่สิบและเกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทยด้วยในล็อตที่เจ็ดเนี่ย
เออ
แน่แน่นอนครับเมื่อเจอผู้สื่อข่าวต้องถามว่าได้หมายเรียกตามกระแสข่าวหรือไม่มีคำตอบครับ
โอ้ได้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วผมก็ได้ฮะ
ท่านได้ด้วย
ก็ไปชี้แจงผมก็ได้
เห็นบอกว่าล็อตเจ็ดเนี่ยคือมีภูมิใจไทย
ไม่ไม่ทราบรายละเอียดผมผมก็ได้หมายเรียกเราก็ไปทำตามกฎหมายเคารพกฎหมาย เรามั่นใจว่าเราไม่ได้ทำอะไรเสียหายเราก็ไปชี้แจงครับ
ครับผม
มีมีก็ก็นี่บิ๊กบิ๊กยัง
ท่านได้แล้วได้ได้หมายแต่ตอนไหนครับ
ได้หมายส่งมาที่บ้านที่บุรีรัมย์นะครับครับ
ได้แล้ว มีคน
ไปที่ไปที่ก็ไปตามกฎหมายอ่ะจะไปยังไงชี้แจงยังไงก็ไอ้เรื่องที่มันเป็นเรื่องทางกฎหมาย
มีแกนนำ แกนนำคนอื่นได้ไหมครับ
เราก็ต้องใช้ที่ปรึกษากฎหมาย ใช้ทนายความ เพราะเราไม่ได้มีความรู้ลึกนะครับ ก็ให้ความร่วมมือทุกอย่างครับ ไม่ต้องกังวล
บึงวัง
ผิดเลย
อืม
นี่ถึงตอนนี้นะคุณเนวินคุณอนุทินยอมรับ
ครับ
ว่าตัวเองก็โดนหมายเรียกเลือกสวไปเกี่ยวพันกับการเมืองและพรรคการเมือง
อืมอืม
ตอนนี้ถ้าไปดูรายละเอียดจากการเรียกออกหมายเรียกของกกต.โดยคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนคณะยี่สิบหกเนี่ยเราจะพบเป็นแบบนี้
ทั้งร้อยหกสองคนนะ โอ้นี่นะ
นี่คุณดูเลยนะเนวิน
ผู้นำทางจิตวิญญาณ
ครูใหญ่เนวิน
ผู้ใหญ่ของ
อนุทินชัยชนกพลาดอนกรวีเจเศรษฐ์นภินทร
โอ้ สุขสำรวย
สิริพงศ์สุขสำรวย
โอน
แนนบุญธิดา ธนยศทิมกระจ่างพิชัยชมพูพลสมเกียรติเลียงประสิทธิ์วรสิทธิ์เลียงประสิทธิ์สมเจตลิมประพันธ์สุประชัยโพสุ
โอ้นี่
พรเพิ่มทองศรีวงศกรชนกิจ
วงศกร วาลินชินวรนี่อบจนคร
โอ้โห คุณดูสิครับ
อุบลโอ้นี่
เยอะไปหมดที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการเลือกสวครับ
ครับ
ทุกคนในพรรคภูมิใจไทยยืนยันเรื่องเดียวมีหมายเรียกไม่เป็นไร
เออ
มั่นใจในความบริสุทธิ์พร้อมชี้แจง
เออ
เอาคุณกรวีบอกว่ายังไง
หนังสือที่กกตส่งมาได้ส่งไปยังคนที่เป็นกรรมการบริหารพรรค
อืม
ซึ่งผมมองว่าเขาอาจมีโจทย์
อ่า
ที่อยากยุบพรรคหรือไม่แต่จากนี้จากเนื้อหาที่เป็นข้อกล่าวหานั้นไม่มีรายละเอียดใดๆอ้าวต้องเอาเขาไอ้ทางเจ็ดอรหันต์ต้องเอารายละเอียดมาแล้วฮะ
ครับ อ่า ครับ
ระบุว่าชัดเจนในพฤติการดังนั้นจึงไม่ได้กังวลใจใดๆสินสารตระกูลอ่างทอง
เอานี่คุณกรวีว่านะ คราวนี้มาฟังพี่โอว่า
พี่โอ
พี่โอว่าหนังสือที่แจ้งข้อกล่าวหานั้นมีการระบุว่าข้อกล่าวหานั้นคืออะไรด้วย
เออแต่จะรุนแรงไม่รุนแรงก็ไปชี้แจงแล้วกัน
อ่า อ่า
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมเอามาให้ดู
พรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้เอาไหม
เดี๋ยวผมเอามาให้ดู
ครับ
ขณะที่คุณชาดาก็ยืนยันครับว่าเจเศษแจ้งแล้วว่าได้รับหมายเรียก
คือหลานหลาน
ตอนนี้นะทุกคนในพรรคภูมิใจไทยเสียวไส้ปั่นป่วนกันไปหมดเลยครับ เสียวไส้เพราะอะไร
ครับ
ถ้ากกต.ออกหมายเรียก
ครับ
ต้องเข้าชี้แจงข้อกล่าวหาสสเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะ
เออ
ถ้ากกตสรุปสำนวนว่ามีมูลหรือไม่มีมูล ไม่มีมูลหลุดถ้ามีมูลเมื่อไหร่
ส่งสาร ครับ
ส่งใครพี่วี
ส่งแผนกคดีเลือกตั้งตามมาตราหนึ่งหนึ่งสี่วรรคสองตัดสิทธิ์จำคุกยุบพรรคการเมืองเหรอ
ไม่เสียวล่ะ
ครับ
เสียวไส้สิครับ เพราะโทษที่เกี่ยวพันกับการฮั้วสวเนี่ยหนึ่งคือรัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนไว้
ครับ
พรปการได้มาซึ่งสวก็เขียนไว้
อืม
พรพรบปวิอาญาก็ห้ามไว้เอาสักปอแล้วกันนะ
ครับ เอาปอไหนก่อน
เอา ปอการได้มาซึ่งสวแล้วกัน
สว
ใคร
นี่
ห้ามมิให้บุคคลภายนอกเช่นสสชักจูงแทรกแซงครอบงำผู้สมัครสว
โทษโทษ
ใครไปทำ คุกสิบปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาทเพิกถอนสิทธิ์ไม่เกินการเลือกตั้งไม่เกิน ยี่สิบปีเอาคุณจะเอาตรงไหนพี่วีเอาเอาเอาพรปว่าด้วยมาเรื่องกกตแล้วกัน
อืม ครับนั่นน่ะ อืม
ผู้ใดกระทำการใดๆโดยทุจริตหรือไม่ชอบเพื่อให้การเลือกตั้งไม่ได้เป็นไปโดยสะดุดเหลือทิ้งธรรมปรับ หนึ่งถึงสิบ ปีให้จำคุกนะปรับ
เออ
สองหมื่น ถึง สองแสน เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งยี่สิบปี
เอาข้ามมานี้แล้วกันข้ามมาข้อห้าแล้วกันพรปว่าด้วยพรรคการเมืองปีสองพันห้าร้อยหกสิบแก้ไขล่าสุดปีหกหกนะมาตรายี่สิบแปด
อ่ะ อ่า ครับ
พรรคการเมืองและกรรมแหวน กรรมการบริหารพรรคต้องไม่กระทำการอันเป็นฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายอื่นที่พี่โอพูดนั่นแหละหรือกระทำการที่อาจเป็นอันตรายต่อปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมาตราเก้าสิบสองวรรคหนึ่งวรรคสามศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าพรรคการเมืองกระทำดังกล่าวต่อไปนี้ให้ศาลสั่งยุบพรรคได้
อืม ครับ อ่า
กระทำการล้มล้างการปกครองกระทำมันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนั่นแหละ
หลายกว่านั้นถ้าเข้าไปแทรกแซงการได้มาซึ่งสวนะขัดกับรัฐธรรมนูญหมวดจริยธรรมก็ไปอีกพี่วี
เข้าข่ายเลย นี่ นี่พี่โอ จะตั้งเครือข่ายเนี่ยกรณีกรรมการบริหารพรรค
อ่า
กรณีกรรมการบริหารพรรคเข้าไปจะตั้งเครือข่ายสว
อืม
จะตั้งเครือข่ายสวนะครอบงำชี้นำการเลือกตั้งสวหากพิสูจน์ได้ว่าฝ่าฝืนมาตรายี่สิบแปดเนี่ย เข้าข่ายให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำสั่งยุบพรรคได้
นี่คือเรื่องราวของคดีฮั้วสว และเรื่องของภูมิใจไทยครับภูมิใจไทยเคยออกหนังสือแถลงมันตั้งแต่นู้นนะพี่วี
เมษานะน่าจะเมษา
นี่
นี่สามสิบเมษาหก
สามสิบเมษายนสองห้าหกเจ็ดอ้างว่ามีพรพระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวแล้วเพราะนั้นห้ามเข้าไปยุ่งแต่ตอนนี้ภูมิใจไทยเข้าไปยุ่งครับ
หกเจ็ด คุณอนุทินลงนาม
พอยุ่งเป็นแบบนี้เจอคดีแบบนี้มันมีผลผูกพันกับเรื่องปรับคอรมอถอนไม่ถอนกับสวมันเรื่องเดียวกันครับ
วันต้องดูหลังจากที่ท่านนายกกับคุณอนุทินชาญวีรกูลได้หารือถึงทิศทางการปรับครม.และท่าทีชัดเจนของหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยวันนี้ไม่ยอมที่จะคืนกระทรวงมหาดไทยให้กับพรรคเพื่อไทยเพราะมองว่าสามารถทำงานได้คำถามต่อไปคือแล้วข้อเสนอท่าทีเหล่านี้ของภูมิใจไทยนั้น รัฐบาลและเพื่อไทยจะตัดสินใจอย่างไงในชั้นอินไซต์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ